สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเช้านี้นะครับ บรรยากาศ อยู่โดมบ้านพักสาวน้อยนะครับ เพิ่งจะ2 โมงเพิ่งจะแดดจ้าเลยพี่น้อง แดดนี่โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลย โอ้ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า บริเวณ นั่นผู้ใดล่ะนอนขาขึ้นห้าง เครียดแล้วครับไวๆอยู่นี่ผู้ใดวะ ฮะ ไปเจ้าโฮมซะนี่นะ
จ้า
กินข้าวไป
บ้านเนี่ยกินกับร่างกันทั้งก็ลูกสิซักผ้าก่อนสิไปกินจ้า
อ๋อนอนแล้วก็ลูก โอ้ใช้ชีวิตแบบสบายนะยายโฮม
บ่แม่นทั้งก็ลูกหรอทั้งก็ตื่น
เตี้ย เป็นไดทางบ้านทางซองเฮา
กะฝนดีอยู่เพิ่นก็ดำหน้าดำหยังล่ะล่ะ
เอาเมื่อวานสิดำเอาเตี้ย
ว่าเอาล่ะแต่ว่ามัน
สามเตี้ย
ก็สามเพิ่นนั้นสามแหม
โอ้
จ้ะ
ไปได้ข้าวน้ำซ้ำปลาไปไหนมีบ่
ก็ได้สามแต่ว่าส่งเงินไปเพิ่นอันจ้างคนเอาเพราะว่าบ่เมียบ้าน
เตี้ย บ่อัน
ฝากไปเพิ่นอัน
เอาเงิน
2-3 พันนี่ล่ะพอได้สามเขา
เอาเงินไปจ้างก็ได้ดอก
แม่นเฮาเดินทางเฮาก็หมดหลายก็เลยบ่ไป
แม่นเจ้าสมมุติว่าเจ้าเมียนี่ไปกลับก็ใช้เงินนั่นแหละ
แม่นก็ เป็นพันเหมือนดิเพราะว่าอยู่รถอยู่บ้านมีแต่เหมารถเอาเฮาบ่มีรถนะ
เป็นพันล่ะ เอาเตี้ย
รถโดยสารบ่ค่อยแล่นนี่เดี๋ยวนี้
เอาจากไสไปไสคือได้หมอ
จากกุมภาวะไปบ้านก็เหมา200-300ล่ะแล้วก็ออกไป
กลุ่ม จากกุมภาวะไปบ้าน
จ้า เหมาสามล้อเคียงจังซี่นะ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านมันมีแต่รถโดยสารนั่น
มันอยู่โซนใดของกุมภาวะอ๋อโซนออกไปทางไหน
เขตทางหนองหานสกลไหม
โอ
มันบ่มีรถโดยสารในเขตนั้น
้ เตี้ย
แม่นเขาบ่แล่น
โอ้ออกไปทางหนองหาน
แม่นทางหนองหาน รถบ่ค่อยแล่น
เตี้ย
ว่ามีแต่รถส่วนตัวเพิ่นคนมีเงินไหม
ป่านนี้อยู่บ้านนี่อยู่เฮียนนี่มีจักคนผู้ใดอยู่
ปัน ก็อยู่กับพี่กับเอื้อยกับยายกับตาล่ะเพิ่นเป็นเอื้อยครับพี่เขยล่ะอยู่นำเพิ่น้
เตี้ยโอ
กับหลานหลานก็บ่ค่อยอยู่บ้านหลานก็ไปทำงานเมืองนอกเมืองนาจังซี่
เจ้าอยู่บ้านกับเอื้อย
แม่นยายกับตาเอิ้นยายกับตาล่ะเพิ่นเป็นเอื้อยกับพี่เขยแล้วเพิ่นนังเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้อันพ่อแม่
เพิ่นก็ดูแลนาน
บ่ยัง
บ่ยังตาโดนแล้วตาน้อยพุ่นล่ะจ้า
ติเอ้าผู้เฒ่าเพิ่นเสียหมดแล้วติ
เสียตาน้อยเพิ่นอยู่กับพี่เขยอยู่กับพี่สาวมาจนเฒ่าซ่ากันนี่
โอ้บัดนี้เจ้าเลยอยู่นำเอื้อย
เออแม่นอยู่นำกันกินนำกันอยู่ครัวเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้อยู่นำเอื้อยบัดนี้ก็เลยว่าเอา
แต่ขออยากไปเฮ็ดงานไสก็คือมาสิไก่เพิ่นอยู่เฮียนจังซี่
ซ้ำเอื้อยเป็นแม่
เออเพิ่นก็เลี้ยงมาแต่น้อยพุ่นล่ะ
โอ้
กะเฒ่าซ่ากันมาเลย
อืมเอี้ยเจ้าจักปีโฮมขอโทษ
เอื้อยข่อยเกิดก่อนข่อยว่ามัน56 57แล้ว ครับ
เจ้าเท่าไหร่เจ้าตอนนี้
ข่อย55เกิดก่อนข่อย2-3 ปีเลยเอื้อยก็ได้
เจ้า 09ติ
แม่น
เกิดก่อนข่อย2 ปีเท่านี้
เกิด09
ข่อยพ.ศ. 11
แม่น ก็ซุมเพิ่นอยู่เรือนมันก็เบิ่งไปดูแลไปไร่นาเฮากลับไปเฮากลับไปกินข้าวกินหยังคือเก่า
เออ อืม แม่นแต่ระยะนี้เจ้าอ้วนเด้ เจ้ากินยาหยังบ่นี่
คือจั่งใดบ่มาจากเป็นตุ่มๆเป็นตาตุบๆจั่งใด
เจ้าบ่ค่อยถามนะเจ้ากินยาบ่
กินอยู่ดิ
เจ้ากินยาหยัง
มันเป็นยาสมุนไพรอิหยังนะ
เจ้
จ้า
เจ้าว่าข่อยหน้าเจ้ามันเป็นมันอ้วนไหม
มันอ้วนให้มันบวมบ่
ก็จังว่านั่นแหล้วเจ้าเซากินยาเด้อ
ข้อยเลยว่า คือแต่มันโฟกไปจั่งซั้นเนาะ
ยาเจ้าไปหยังยาแก้หยังเจ้าคือสิกินมัน
ยากระสายเส้นอิหยังธรรมดานี่
โอ้ติ มันเป็นยาชุดให้เป็นยาน้ำ
บ่เป็นฝุ่นเฮากินกับน้ำร้อนซื่อจั่งซี้แหม
โอ้ยาฝุ่น
แม่น
แล้วก็อย่าไปกินหลายข่อยเบิ่งหน้าเจ้าเขาว่ามันจะ
นั่นแหละมันคือมันบวมไปจั่งซั้น
เออนั่นแหละเพราะว่ามันเจ้าอ้วนบ่ข้อยก็จะถามเจ้า
บ่แม่นอ้วนเดะมันบวม
เนาะ
คือจั่งคนฟกยา
เออ
สังเกตเจ้าของดูดิ
ที่เจ้าสังเกตของเงินบ่
แม่น
นั่นล่ะข่อยเลยอยากข่อยจะตัว
มันเป็นอันมันคือบ่คือเจ้าของอ้วนธรรมดาแหม
เออข่อยเลี้ยวเบิ่งเจ้าอยู่ เพราะว่าเอาไปโอ้มันคือเป็นหน้าอ้วนๆแบบนี้ว่ะ
<laughs> มันเป็นมันบวม
ข่อยเลยอยากถามเจ้า
จ้าจ้ากินยา
เออเป็นเบาๆแล้วอย่าไปกินหลาย
มันเป็นอันคล้ายๆอันเป็นยาฝุ่นแก้กระแสเส้นอิหยัง
ยาฝุ่นอยู่ก็จริงแต่มันสิไปแพ้อยู่ไต
แม่นก็ว่า
การเป็นบวมเป็นหน้าบวมมันหยังมันสิเกี่ยวกับไตเด้
แม่นแม่น
ไต คือยาฝุ่นนี่ปกติ ทางวิชาแพทย์หมอเขาแล้วเขาบ่ให้กินเด้
บ่แล้วหมอเพิ่นหมอปัจจุบันบ่กินเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความดันก็กินยาความดันประจำอยู่แล้วนะ
มันไปตกค้างมันเป็นสารตกค้าง เออเจ้าเป็นคนนั้นติ
ความดัน แม่น กินยาประจำตัวอยู่แล้วยาความดันเพราะเบาหวานบ่มีมีแต่ความดัน
นี่คือความดันซื่อๆแต่ว่าข่อย
ความดันร้ายแรง
โอ้ยความดันนี่
แม่น
ดันต่ำมันบ่
ดันสูงเด้
ติ
แม่น
ความดันสูงบ่เป็นหยังดอกการแต่ต่ำ
ดันสูงต่ำกับสูงนี่อันใดอันตรายแรงกว่ากัน
ต่ำ
แต่ว่าก็ไปหาหมอทุก2 เดือนก็เอายามากินตลอดนี่ล่ะ
ความดันสูงนี่มันปกติมนุษย์
เออ
แต่ว่าขันจะสูงเกิน
แม่น
แต่ว่าคันดันต่ำนี่อันตราย
แต่ว่าคันสูงมันสิเนาะมันสิสมองระเบิดเนาะ
เออแต่ว่าจะให้สูงเกินจังซี่นะแต่ว่า
เส้นเลือดแตก
ต่ำนี่อันตราย
ก็กินยาเนี่ยแหละกินยาทุกมื้อกินยาเรื่อยๆจ้ะ หมอไปหาหมอทุก2 เดือนก็กินยาคุม
แต่ว่ายาที่เจ้าว่ายาฝุ่นยาหยังนี่ก็จะกิน
จ้ะเนี่ยเบิ่งแหน่
เนี่ยมาแต่ไสนั่น
มันมา
ว่าเฮาอยู่ทงเนาะ
มันมาเรื่อยเดะนี่
เออเฮาอยู่ทง
มันมาเรื่อย
เฮาอยู่ทงเนาะมันก็มีจังซี่ล่ะอีกระปู
มัน มันแล่นผ่านเรื่อย
เจ้
ปูน้อย
ใช้ชีวิตอยู่จังซี่ล่ะยายโฮมเอ้ยสบาย
ยุ่งสิล่ะอยู่กับสายไฟฮ้อนนี่ก็คือนอนนี่เลย สายไฟอันบ่ยาว
อยู่บ้าน อยู่บ้านก็เฮ็ดให้น่าจักไรแต่นี่อยู่บ้าน
อัน10กว่าไร่16ไร่
สมมุติเขาเฮ็ดแต่จังซี่เจ้าลงเฟซลงหยังเขาคืองามงาม
แม่ ก็เฮ็ดโคกหนองนาเด้ล่ะ
เจ้เฮ็ดของหน้า
ปลูกเกษตรปลูก
เออ
พวกกล้วยหอมเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่หยังซี้แหม
เออนั่นล่ะ
ว่า2 ปีว่าหั้นก็เฮ็ดอันนี้ล่ะ
ก็จังว่าเขาเห็นเจ้าลงเฟซจังซี่ฟ้าเจ้าโฮม
แม่น ตัดมีสะดุ้งมีหยังมีหยังมีปลา
เออ โคกหนองนาว่ะ
แม่น บาดไก่เพิ่นเบิ่งให้ต้นบักม่วงอิหยังไก่เพิ่นเบิ่งให้
เจ้
เพราะว่าเฮาอยากมาคิดฮอดมาลำอยู่ก็เลยมา
เออคือฮอดหมู่เนาะมาหาเงิน
แม่ที่แรกว่าสิบ่มานี่ว่าเจ้าของเฒ่าคักแล้วโอ๊ยบ่เศร้าไปแล้วล่ะเพราะว่าอายุเจ้าของก็หลายคักแล้ว บั่นบอดกับเจก่อนเพิ่นก็โทรไปเล่นน้ำอิหยังสิว่าเจโฮมจะขึ้นมาขึ้นมาอีกจะเกินแน่จะข้าวอิหยังมาลองเบิ่งคันว่าได้ก็คือไปเรื่อยๆบัดบอสก็โทรเล่นน้ำกับเจก่อนมันก็ข้อไปเล่นน้ำมั้งสินะ
เออ อืม
ก็เลยอยากเพิ่นว่ามา
ข้อยก็คิดฮอดเจ้าเรื่อยอยู่เด้เห็นแต่เจ้าโพสต์
บรรยากาศก็เก่าก็เลยมาลองเบิ่งเจก่อนไปรับเอา
อืม เมื่อยบ่ให้ถามกันมารอบนี้
บ่เมื่อยเด้จ้ะเพราะว่างานเฮาก็บ่หนักปานใดเด้
ธรรมดาแม่นบ่ เนาะธรรมดาอยู่แม่นบ่
แม่นเพราะว่าเป็นเหล็กเป็นหยังก็คือเด็กน้อย
เออนั่นล่ะ
วัยรุ่นเขาก็เฮ็ดไปเขาก็ให้เฮาติดผ้าติดหยังเก็บรายละเอียดเก็บของคือโลในเขาเช็ครายละเอียดว่าอันนี้เอาไปหมดบ่อิหยังเอาไปหมดบ่ให้เฮาเป็นหน้าที่จังซี่นะ
เออนั่นล่ะ เออ เออเออ เออ เออเออเออ เออ
ก็เฮาก็
ก็พอเฮ็ดได้อยู่
แม่นเขาก็ให้เฮาออกไปเอาน้ำเอาหยัง
เขาก็เบิ่งอยู่ว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเขาก็
แม่ก็ไปเฮาไปเก็บยกยักยกหยังดอกเขา
เล็กน้อย เนาะ เออแม่น
ที่เฮาเห็นยกเหล็กเนี่ยเฮาอยากเฮ็ดซอยเขาซื่อๆแม่นอยากเฮ็ดซอยเด็กน้อยซื่อเขาก็บ่เขาก็จะเฮาจะเฒ่าแล้วจะไปหาน้ำหาในมาสู้หมู่กินไปก็แผนกจังซี่แหละ
อยากเฮ็ดช่วยเขาว่าได้พอจับได้ก็จับช่วยกัน เออ อืม
ก็บริการล้างถ้วยล้างหยังให้เด็กน้อยไปจังซี่นะ
อืมมื้อวานข้อยเฮ็ดคลิปเจ้า พี่น้องก็โอ้ให้กำลังใจเจ้าหลายเด้เจ้าโฮม
โอ้เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็อยากให้เฮามา
อืม
คือว่าเห็น เพิ่นให้กำลังใจเฮาว่าอยากให้อยู่นำกันกับเจ๊กอดเจ๊หยังคือว่า
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
คนเคยอยู่จังซี่บัดเพิ่นเห็นสีสัน
เออ
กับเจ๊โฮมมาตั้งหลายหลายปีแล้วเพิ่นก็อยากให้อยู่คือเก่าเพิ่นครับเพิ่นก็
อืม
เจ๊โฮมเจ๊กอดมาอยู่นำคือเก่าเด้อจังสิมีสีสันก็เลยมาจังซี่
ก็เลยว่าผู้ใดก็โอ้เฮ็ดคลิปยายโฮมให้เบิ่งดูๆในเด้อไปรีต่อเนื่องแน่จังซี่แหม
นี่เด้นี่เดี๋ยวมื้อสิไลฟ์สดอีกสักวิกแล้วนี่
เตี้ย
สิไลฟ์สดกับอันอาจารย์ยะนี่
เตี้ยอ๋อ
เออแล้วเอาซักวิกไว้สิใส่วิกเข้ากล้องไว้
เตี้ย เออนั่นล่ะดีแล้วล่ะ
ตอนเที่ยงนี่ละ
พี่น้องเฮา
สร้างสีสันไป
พี่น้องว่าหาพี่น้องมาบางพี่น้องเฮาลิตโตนเฮานะสงสารเฮาอยากให้ค่าอาหารการกิน
เออเมื่อวานนี่เพิ่นการ
อืม
ก็มีแฟนคลับก็ขอบคุณอยู่เพิ่นก็ให้เฮาส่งมาให้
อืม อืม
โอนไปเฮาซื้อข้าวต้มขนมอยู่กินนี่แหละพอได้อยู่ได้กินไป
เออ เออ
ก็ขอบคุณเพิ่นอยู่เมื่อวานก็เพิ่นก็
มันมีมาลัยออนไลน์มา
แม่บ่แม่นเพิ่นก็ฝากใส่บัญชีมาให้เฮา
อืม
ซื้อกินนะ
บัญชีเจ้าสนชีหยังบอกกันเด้อ
จำบ่ได้
โอ้ใส่บัญชีเจ้าเบิ่งดู
จำบ่ได้
จำบ่ได้ติมื้อรุ่นเตรียมไว้แล้วมาเฮ็ดคลิป
บ่
พอได้พี่น้องเอามาเบิ่งดู
จำบ่ได้เอ้ยมี
เบิ่งดูในโทรศัพท์ดูมาบอกดู
เพราะว่าอัน
หาพี่น้องเพิ่นลิตโตนสงสารนะ
เอาโทรศัพท์เครื่องนึงไปซ่อมซะดิ
หาเพิ่นให้ พอได้ซื้อยากซื้อกิน100 200ไป
แม่นพอได้เอาก็ได้ซื้อ
อืม อืม
กินไป
ปาดรูปมาปกมันคือเป็นรูปผู้บ่าวแต่
อยู่ผู้บ่าวมาลำ
เมื่อ บ่ธรรมดาเลย
นี่เด้อจ้าอัน
อันบอกเบอร์บอกไว้มาเลย
411
411
411เด้อ4110456349
ธนาคารอะไร
4110456349จ้าเจ๊โฮมนะคะบัญชี
บัญชีหยัง ธนาคาร
ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ใส่ดูใส่ดูไปเบิ่งอะเบิ่งหน้ากันเออนี่นี่นี่
นี่จ้ะ
นี่พี่น้อง เห็นพี่น้อง FC เมื่อวานนี่เห็นบ่ชัดบ่ เห็นพี่น้อง FC เมื่อวานหลายคนเนาะครับ ถามหา
บ่มีบ้านนำหมู่
ทำยานน้ำหมู่ก็
อ่า
บางครั้งบางทีก็สิได้ พอให้เราได้ซื้อกาแฟซื้อเอ็มร้อยกินซื้อขนมนมเนยเพิ่นว่า
บ่มีบ้านนำหมู่ ค่ารถมันหลาย
ก็คือว่าไงคนโสดนะ
แม่นอิสระ
คนโสดอิสระ
อยู่อยากเมียกับเมียจังซี่แม่เพิ่นบ่ได้
คนโสด คนโสด
ทางบ้านก็บ่ได้ว่ามาเด้อ
แม่น
คืออยากเมียก็คือแล้วแต่ใจเฮาจังซี่นะ
เออ เอา
คนโสดมาแต่ใดเนาะ
เมื่อวานนี่คอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆ ที่ผมเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี่ ยอดวิวคนก็เบิ่งหลายเติบอยู่ว่า
จ้า จ้า
ช่องผ่านช่องว่าอย่าลืมเฮ็ดคลิป
อันนี้ก็
เกี่ยวให้มันดูในเด้อพะนะ
หาก็ตื่นก็บ่ได้ล้างหน้าแล้วหยังก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ
เออ นั่นล่ะ
ธรรมชาติ
เอาคนเฮาเนาะ มันก็จังซี่ล่ะ
บ่ได้เตรียมพร้อมครับแบบเฮาเอาธรรมชาติเลย
สดๆ สดๆ เลย
จ้า จ้า
เอา ขอบคุณเจ๊โฮม เดี๋ยวมาลงจะ จ้า มีหยังสิมาเว้าให้ฟังใหม่
บ่ เฮาก็มาถ่ายได้สบายบ่ซีเรียสจ้า
เออ ก็นั่นล่ะก็คือความหมายเวลาบัดหา พี่น้อง FC ถามมาไปถ่ายเจ๊โฮมเจ๊กวนนี่ เจ๊กวนมาอยู่
แค่เพิ่นว่า เออ จักเจ๊กวนเจ๊โฮม เจ๊โฮมมาแล้วว่าก็ดีใจเด้ เพราะว่า
เอาดีใจต่อ
แม่แท้คนรู้จักเฮา เอาคนคือรู้จักเฮาในฐานะคอนวอยอิหยังซื่อๆ สิ เฮาก็ภูมิใจดีใจหลายๆ ค่ะ
พี่น้องว่า
แม่
เจ๊โฮมเว้าม่วน เว้าเป็นตาฮัก
ส่งนี่ตาใด
เอาส่งนี่ตาใด อยู่นำกันมาหลายปี
แม่น แล้วครับพี่น้อง ส่งนี่ตาใด บ่เคยด่าไผ บ่เคยว่าไผ
ถาม ตั้งแต่กี้
ถามเล่าโลด
ตั้งแต่กี้นี่มี
มันอยู่มาแตะโดยเนาะ
โอ้
แต่พร้อมยายแหลมพอดี
พูดแล้ว มันธรรมดาที่เฮาอยู่นำกันอยู่
มาพร้อมยายแหลมมาก่อนสอง โอ้ มาก่อน ข่อยมาก่อนยายแหลมสองมื้อ
เตี้ย
ยายแหลมก็ให้กระเป๋าตามมาเลย
เตี้ย
ได้ยุคพุ่นละ
เออ นั่นล่ะ
แม่น เอา ก็มันไม่มีมาหายช่วง 2 ปีว่าหั่นล่ะ ช่วงโควิดว่าหั่นล่ะ
เอา ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง ขอบคุณเจ๊ฮง
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนช่องเนลี่นะคะ
ครับ ครับผม เอาครับพี่น้อง
จ้า
นี่ล่ะ
จ้า จ้า
ชีวิตเจ๊โฮมเราอยู่แบบสำบายแบบอิสระ
สบาย แบบ สบายแบบง่ายๆ แต่ว่าขอให้มีพัดลมกับไฟชาร์จแบตก็พอแล้ว
แม่น เพิ่นนึ่งข้าวอยู่ดีเนาะ
แม่น เพิ่นนึ่งข้าวอยู่
ครับ เห็นหน่อยแล้วนึ่งข้าวอยู่
คือว่ากับต้มไก่ต้มหยังกิน
เตี้ย
แม่ไปเฮ็ดอยู่ดอก
เตี้ยครับ ขอบคุณทุกการติดตาม
บ่ได้อดดอกจ้า
ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีทุกผู้ทุกคน สำบายดีครับ